ตอนนี้ป่าไม้ของเรานะครับเราจะไปที่อำเภอทุ่งใหญ่ก่อน อำเภอทุ่งใหญ่เลยจะมีปภประจำพื้นที่ปภประจำพื้นที่ก็จะนำลงพื้นที่ จะข้ามไม่ได้อยู่เมื่อคืน เมื่อคืนเป็นปลายน้ำอยู่ตรงนั้นแต่วันเมื่อคืนจะป้านปอนมดไม่รู้แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ คือจุดหมายของเราคือเราต้องการลงพื้นที่ให้ถึงบ้านประชาชน ส่วนใหญ่ บ้าน ก็ไปโน่นนะครับบ้านตรงนี้ก็ไปบนอะไร ประเทศไทย ออกแนวทาง ขึ้นรถเลยครับรถน้อง แต่จุดต้นตรงนี้แต่เดียว
เช็คยอดก่อนไหมพี่
จะยอดจะยอด
เช็คยอดเลยว่า
ชัด
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 ธันวานะครับ 2563 นะครับเราอาสาสมัครมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์จังหวัดกระบี่นะครับนำกำลังอาสาสมัครนะครับพร้อมถุงยังชีพนะครับเดินทางมาจาก จังหวัดกระบี่นะครับใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับเรามายังจุดที่รถสามารถที่จะ ไปได้นะครับจนถึงบริเวณที่มีน้ำท่วมขังนะครับเราอยู่กันพื้นที่ของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอทุ่งใหญ่นะครับเป็นบ้านบางรูปนะครับซึ่งรับแจ้งเราจะต้องใช้เรือในการลำเลียงถุงยังชีพนะครับที่จะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับประมาณ 60 ครัวเรือนโดยประมาณ นะครับประมาณ 60 ครัวเรือนโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะกำลังจะจัดเตรียมถุงยังชีพนะครับ แล้วก็มีประชาชนบางส่วนนะครับที่รับผลกระทบอยู่ด้านฝั่งนี้นะครับที่ ย้ายนะครับ จากด้านหนึ่งนะครับมาพักอาศัยอยู่ฝั่งนี้นะครับก็รอรับสิ่งของนะครับถุงยังชีพที่เราได้จัดเตรียมมากว่า 670 ชุดนะครับโดยประมาณ
โน่นแล้ว
อ๋อไอเตียนไหมไอตี
น้ำมันเกี่ยว
ยังก็อันจะวิ่งไม่รอด
18 19
กระรองนี้
นะครับตอนนี้ร้อยตำรวจโทนะครับระวิแพรกปานนะครับนำทีมอาสาสมัครนะครับของมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์จังหวัดกระบี่
ไป พยายามนั่งนี่นั่นเลยไม่เห็นหัวเอาเลยเอาเลย
นะครับ
ทางนี้ทางนี้
เร็วต่างนั้น
นี่
เข้าไปในพื้นที่
ช่างภาพ
นะครับ ซึ่ง รับแจ้งว่ามี 9 หลังคาเรือนโดยประมาณ นะครับ 9 หลังคาเรือนที่เราจะต้อง
เอาไป
นำนะครับ
ยางลูกเลยยางลงเลย
หนังตะกอนเลยคนครับเลย
ถุงยังชีพนะครับ แล้วก็น้ำดื่มนะครับ ไปมอบให้ในพื้นที่นะครับ เพราะว่ารับแจ้งจะต้อง ขี่ลัดเลาะไปในสวนปั๊มน้ำมัน นะครับ เพราะว่า ต้องใช้ระยะทาง ที่มีความชำนาญนะครับ มีผู้นำทางนะครับในพื้นที่นะครับ
โอ้กำนันอยู่ในนามของผมที่ไปบ้านด้วยไปสุนแต่ก็เดี๋ยวติดเกาะอยู่
อันนี้มันจะไม่ได้จะยกติ้มจะยกนี่กันหรอก
นะครับก็เส้นทางนะครับก็ต้องมีความชำนาญใช้ระยะเวลาในการลัดเลาะมาตามสวนปาล์มนะครับ ก็
ใจมือได้
ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก่อนที่จะถึง
ต้นปาล์มเนี่ยต้นปาล์ม
บ้านที่ผู้ได้รับผลกระทบนะครับ รับแจ้งมี อยู่ประมาณ9ครัวเรือนโดยประมาณ
อำเภอทุ่งใหญ่ครับ
นะครับ
อันนี้ติดตุ้งใหญ่ติดตุ้งใหญ่
อำเภอทุ่งใหญ่ กับผม นี่กับไปจิตได้เลยจิตได้กับ
ระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับช่วงนี้ระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับ เราขี่ลัดเลาะมาประมาณ20 นาทีนะครับ ยังไม่ถึงจุดที่เราจะ นำถุงยังชีพนะครับ ไปมอบให้นะครับ ซึ่งค่อนข้างก็ ยากลำบากนะครับในการที่จะขับขี่นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
อย่างเดินครับอย่างเดิน พออย่างเดินนะเอาหลังมาก็ได้
นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ รับแจ้ง เจ้าของนะครับ แล้วก็ผู้อาศัยได้ย้ายออกไปอยู่ในจุดที่ ปลอดภัยแล้วนะครับ ซึ่งระดับน้ำนะครับ เกือบถึงหลังคานะครับ ระดับน้ำเกือบถึงหลังคา เรา มาถึงนะครับ เป็นบ้านเรือนประมาณ9หลังนะครับ แล้วก็มีวัดนะครับอยู่1แห่งนะครับ ตอนนี้มี ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ มายืนรออยู่บริเวณท่าเรือ นะครับ ซึ่งบางหลังเนี่ยน้ำอาจจะไม่ได้ท่วม ในตัวบ้านนะครับ แต่ท่วมเส้นทางนะครับ ที่จะเดินทางออกไปจากด้านนอกนะครับ ก็เลย มีความยากลำบากนะครับ แล้วก็ยังเดินทางลำบากนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีเรือเป็นของส่วนตัวนะครับ จึงต้องขอสนับสนุนนะครับจากผู้ใหญ่นะครับ จากกำนันที่จะสนับสนุนเรือนะครับในการลำเลียงหรือออกไปทำธุระด้านนอกนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ เครื่อง รถหรืออย่างอื่นได้
ทำน้ำแควมีน้ำร้อนแควไหม
มีค่ะมี
เดี๋ยว
ข้าวสารอาหารแห้งนะคะถุงยังชีพให้กับชาวบ้านนะคะ ในนี้มีเก้าหลังคาเรือนนะคะ
เอาเร็วได้ไปเรื่อยแล้ว เลี้ยงกันมั่งอยู่ในน้ำนี่
โอเค
เดี๋ยวเนี่ย เยอะตัวเนี้ย
ลวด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 
ลวดลวดกับลวด ลวดกับลวด
ได้มาม่าห้องเอาเลี้ยงเขาให้เร็ว ไม่จะว่าต้องจำเป็นต้องคิดมา
ไว้นะไว้นะไว้นะ
คุณนุ้ยก่อนนะครับคนนี้คุณนุ้ยก่อน
ต่อเลยต่อเลยกันไปเลยมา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  ยืนเลย เอารับเลยรับรับรับมายืนหน้าเลยเอา ตะกิ้วคน
มา
วันนี้
แก้แล้ว ได้ผู้รับคนเอง